เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุจนต้องเข้าโรงพยาบาล และเขาก็ได้แอบส่องดูผู้หญิงจากบ้านหลังหนึ่ง จนได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรจะเห็น เรื่องราวของเขาจะจบลงยังไง กด Subscribe เอาไว้แล้วไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คือหนังเรื่องนี้มันเป็นภาษาจีน และมันก็ไม่มีซับไทยให้ ผมก็เลยแปลจากซับอังกฤษเอา หากว่าอ่านชื่อตัวละครหรือว่าแปลมาผิดยังไง ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ หนังเริ่มมาที่ชายคนหนึ่งที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ ผมขอเรียกว่าพระเอกเลยก็แล้วกันนะครับ พระเอกได้ขี่มอเตอร์ไซค์กับชมรมบิ๊กไบค์ของเขา แต่ว่าระหว่างนั้นได้มีรถคันข้างหน้าที่กำลังขนยางรถอยู่ แล้วยางรถเนี่ยมันก็ได้หล่นลงมาทำให้พระเอกเสียหลักจนรถล้ม พอตื่นขึ้นมาก็อยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมกับขาที่หักไปข้างหนึ่ง และได้มีเพื่อนอีกสองคนที่กำลังนั่งเฝ้า ผู้หญิงมีชื่อว่าชูลี่ เธอเป็นลูกสาวผอ.ของโรงพยาบาลนี้ ส่วนผู้ชายมีชื่อว่าเชา และเตียงข้างๆของพระเอกเนี่ยก็ได้มีลุงคนหนึ่งที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานพักอยู่ ซึ่งลุงคนนั้นมีชื่อว่าเจียง หลังจากนั้นก็ได้ผ่านไปสามสัปดาห์ พระเอกที่กำลังนั่งเซ็งๆอยู่ริมหน้าต่าง จู่ๆเขาก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งจากบ้านฝั่งตรงข้าม ซึ่งผมก็ขอเรียกเธอว่านางเอกเลยแล้วกัน แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้เอาโทรศัพท์มาซูมดู แต่ว่าโทรศัพท์มันก็เห็นไม่ชัด เขาก็เลยโทรไปหาเชาเพื่อนของเขา เพื่อจะขอยืมกล้องส่อง เมื่อเชาถามว่าจะเอามาทำอะไร พระเอกก็บอกว่าแค่จะเอามาดูนก และในวันต่อมา พระเอกก็รอให้อาเจียงออกไป พอพยาบาลมารับอาเจียงไปแล้วเนี่ย พระเอกก็ได้เอากล้องที่ยืมเพื่อนมาส่องไปที่บ้านของนางเอก และในตอนนี้พระเอกก็ได้เห็นหน้าของเธอแบบชัดๆสักที พอพระเอกได้เห็นเนี่ยก็ได้ตกหลุมรักเธอ และสัญญากับตัวเองเอาไว้ว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลนี้ เขาจะต้องรู้จักกับเธอให้ได้ และหลังจากนี้เนี่ยเขาก็ได้ส่องดูนางเอกทุกวัน จนอยู่มาวันหนึ่งจู่ๆก็ได้มีคนแอดเพื่อนมา โดยใช้รูปเป็นหมา ผมแอดมันไปหรือเปล่าวะ และใช้ชื่อว่าเฉียวไป พระเอกก็ได้ถามไปว่าเป็นใคร เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง แต่ว่ามันก็ไม่บอก มันบอกแค่ว่าอยู่ร้านกาแฟอาคาเฟ่ที่อยู่ข้างๆโรงพยาบาล และหลังจากนั้นพระเอกก็ยังคงส่องดูนางเอกต่อไปเรื่อยๆ และก็ได้รู้ว่าที่บ้านของนางเอกเนี่ยมีฐานะที่ดีมาก เพราะมีลูกน้องคอยขับรถให้ พอนางเอกออกไปจากบ้านแล้ว เขาก็ได้เห็นเจ้าของร้านกาแฟอาคาเฟ่ที่ปั่นจักรยานออกมาและยืนมองที่หน้าบ้านของนางเอก และแล้วก็มาถึงในคืนหนึ่ง พระเอกก็ได้ส่องดูที่บ้านของนางเอกเหมือนเดิม และเขาก็ได้เห็นว่าครอบครัวนี้กำลังทะเลาะกันอยู่ พ่อได้ผลักแม่จนล้มลง แล้วนางเอกก็ได้พาแม่เข้าไปที่ห้องนอนของเธอ ทั้งสองได้นั่งคุยอะไรกันบางอย่าง แล้วนางเอกก็ได้เดินออกไปหาพ่อ เธอได้หยิบมีดขึ้นมาแทงพ่อจนล้มลง แต่ว่าในทันใดนั้น อาเจียงเตียงข้างก็ได้มาสะกิดพระเอกก่อน และบอกว่าขอดูบ้าง แต่ว่าพระเอกไม่ให้ดู และก็ไล่ให้อาเจียงกลับไป พอพระเอกได้เอากล้องขึ้นมาดูอีกทีก็ได้เห็นว่านางเอกกับแม่กำลังช่วยกันเช็ดคราบเลือดที่อยู่บนพรม พอเช้าวันต่อมาเจ้าของร้านกาแฟก็ปั่นจักรยานไปยืนมองหน้าบ้านนางเอกอีกแล้วตอนนี้พระเอกก็เริ่มกลุ้มใจเพราะได้เห็นคนที่กำลังตกหลุมรักฆ่าพ่อไป และในทันใดนั้นพยาบาลก็ได้เข้ามาหาพระเอกแล้วถามว่าเมื่อคืนเห็นอะไรเพราะอาเจียงบอกมาว่าเมื่อคืนคุณได้แอบดูผู้หญิงอาบน้ำแต่ว่าพยาบาลเนี่ยก็เหมือนกับแค่แซวเฉยๆนะแล้วก็บอกอีกว่าอย่าไปรังเกียจอาเจียงเลยเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าเขาเป็นคนดีนะเพราะผู้ป่วยที่เคยอยู่ในห้องนี้มาก่อนบอกเธอเอาไว้แล้วพยาบาลก็ได้พูดต่อว่าผู้หญิงที่บ้านหลังตรงข้ามนั้นสวยดีนะพอพระเอกถามว่ารู้ได้ยังไงพยาบาลก็บอกว่าเธอทำงานที่นี่มานานเธอต้องรู้สิตอนที่มาทำงานที่นี่ใหม่ๆเธอก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนในบ้านหลังนั้นเป็นยังไง พอพยาบาลเอายาให้พระเอกเสร็จเธอก็ได้เดินออกจากห้องไป ต่อจากนั้นพระเอกก็ได้เอากล้องมาส่องดูที่บ้านนางเอกอีกครั้งแล้วก็เห็นว่าแม่ของนางเอกให้ร้านซักรีดมาเอาพรมที่เปื้อนเลือดเมื่อวานไปซัก แล้วพอตกกลางคืนพระเอกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเจ็บขาเขาก็ได้เรียกหาพยาบาลแต่ก็ไม่มีใครตอบพระเอกก็เลยตัดสินใจลุกเดินไปดูพอเดินไปเรื่อยๆก็ได้เห็นว่าพยาบาลกำลังเลิฟซีนอยู่กับเจ้าของร้านกาแฟแล้วเธอเนี่ยก็ได้หันมามองพระเอกทำให้พระเอกตกใจแล้วรีบเดินกลับไปที่เตียงแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันก็เจ็บขาทำให้นอนไม่หลับก็เลยเอากล้องมาส่องดูที่บ้านของนางเอกและก็ได้เห็นว่านางเอกกับแม่กำลังช่วยกันลากถุงอะไรบางอย่างแล้วเอามันไปฝังไว้ที่ข้างบ้านสิ่งที่นั่นกำลังมีการก่อสร้างอยู่ ดูเหมือนว่าในถุงนั้นน่าจะเป็นศพของพ่อเพราะว่าเธอกับแม่ระแวงว่าจะมีคนมาเห็นพอเช้าวันต่อมาพระเอกก็ยังคงเก็บเรื่องนี้เป็นความลับโดยที่ไม่บอกให้ใครรู้แล้วเขาก็บอกกับเพื่อนว่าอยากจะออกไปเดินเล่นข้างนอกทั้งสามคนก็เลยพากันไปที่ร้านกาแฟอาคาเฟ่พอพระเอกได้เจอกับเจ้าของร้านกาแฟก็ได้ถามเขาว่าคุณรู้จักครอบครัวของบ้านหลังนั้นไหมแล้วชายคนนั้นก็ตอบกลับมาว่าพวกเขาคือตระกูลเฉียพระเอกก็ถามต่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนั้นเขาได้ยินเพื่อนบ้านพูดว่าครอบครัวนั้นกำลังทะเลาะกัน เจ้าของร้านกาแฟก็ตอบพระเอกไปว่าเขาไม่รู้เรื่องและก็มองดูพระเอกด้วยท่าทีแปลกๆแล้วพอพระเอกกลับไปที่ห้องพยาบาลก็ได้บอกว่าที่นี่กำลังจะเพิ่มเตียงใหม่เธอจะย้ายพระเอกไปอยู่อีกห้อง แต่พระเอกได้บอกไปว่าเขาจะไม่ยอมย้ายทำไมถึงไม่อยากให้เขาอยู่ในห้องนั้นกลัวว่าเขาจะรายงานความลับของเธอหรือไงและพระเอกก็บอกต่อว่าถ้าไม่ยอมให้เขาอยู่ในห้องนั้นเขาจะออกจากโรงพยาบาลนี้ว่าแล้วพระเอกก็ได้เก็บของออกจากโรงพยาบาลก่อนที่กำลังจะกลับเขาก็ได้แวะทักทายอาเจียงแต่ว่าอาเจียงในตอนนี้เขาถูกตัดขาไปแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ได้พูดคุยล่ำลากันก่อนที่พระเอกจะออกจากโรงพยาบาล พอมาถึงที่ห้องของเขา พระเอกก็ได้พบกับจดหมายที่ไม่มีจ่าหน้าซอง พอเปิดข้างในนั้นดู ก็ได้มีข้อความตัดแปะที่บอกว่า ห้ามบอกใครว่าคุณเห็นอะไร คุณกำลังตกอยู่ในอันตราย จงระวังตัว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาก็ได้ผ่านไปหลายวัน ตอนนี้ขาของพระเอกได้หายเป็นปกติแล้ว เมื่อถอดเผือกเสร็จ พระเอกก็ได้ไปอยู่ที่แถวร้านกาแฟ และทันใดนั้นเขาก็ได้เจอกับนางเอกที่วิ่งผ่านไป แล้วเธอก็ได้ทำคีย์การ์ดบ้านของเธอหล่นเอาไว้ เมื่อพระเอกได้คีย์การ์ดนั้น เขาก็ได้แอบเข้าไปในบ้านของนางเอก แล้วเดินสำรวจไปเรื่อยๆ และเขาก็ได้รู้ว่านางเอกกำลังอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ พระเอกเนี่ยมันก็ได้เดินดูรอบบ้าน จนกระทั่งนางเอกกับแม่ได้กลับมา เขาจึงเข้าไปหลบอยู่ในห้องหนึ่ง และก็ได้เห็นว่าแม่กับนางเอกตอนนี้กำลังทะเลาะกันอยู่ พอทั้งสองคนทะเลาะกันเสร็จก็แยกย้ายกันไป และก็ได้จังหวะที่พระเอกจะหนีออกมา แต่ว่าระหว่างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเปิดน้ำจากในห้องน้ำ พระเอกมันก็เลยแวะไปดู แล้วก็ได้เห็นแผ่นหลังของนางเอกที่กำลังอาบน้ำอยู่ พอวันต่อมา พระเอกก็ได้แอบสะกดรอยนางเอกไปที่ร้านกาแฟ และก็ได้เห็นว่าเธอกำลังคุยอะไรบางอย่างอยู่กับเจ้าของร้าน แล้วเจ้าของร้านก็เข้ามากอดเธอ พอนางเอกออกมาจากร้านแล้ว พระเอกก็ได้สะกดรอยตามไปต่อ แต่ว่าในระหว่างนั้นเฉียวไปมันก็ได้ทักมาบอกว่ามันรู้ทุกสิ่ง พอพระเอกถามไปว่าอะไร มันก็ได้ส่งรูปนางเอกที่กำลังอาบน้ำมาให้ดู และในตอนนี้พระเอกก็ได้สงสัยทุกคนรอบตัวแล้ว ว่าใครกันแน่ที่เป็นเฉียวไป แต่ว่าเขาก็ยังตามนางเอกไปเรื่อยๆ จนไปถึงที่บริษัทของเธอ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ทำเนียนว่ามาสมัครงาน และเขาก็ได้งานส่งแบบสำรวจของลูกค้า ซึ่งพระเอกเนี่ยจะออกไปสำรวจความคิดเห็นของคนที่ผ่านไปผ่านมา แล้วเอามาส่งให้นางเอกที่เป็นคนตรวจ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนได้คุยกัน หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปขอเอกสารมาเรื่อยๆ เพื่อจะได้ไปส่งให้นางเอกบ่อยๆ ในระหว่างที่กำลังหาลูกค้าอยู่ เขาก็ได้ไปเจอกับร้านซักรีดที่แม่ของนางเอกเคยเอาพรมไปให้ซัก พระเอกก็เลยเข้าไปถามพนักงาน โดยใช้ที่อยู่ของนางเอกว่าพรมที่แม่เคยเอามาให้ซักมันเปื้อนคราบอะไร พนักงานก็บอกว่าคราบมันมีความเข้มข้น มันไม่น่าจะใช่น้ำผลไม้ บางทีอาจจะเป็น แต่ว่าทันใดนั้นเฉาก็ได้มาทักซะก่อน แล้วชวนพระเอกไปที่ร้านกาแฟ ชูลี่ก็กำลังรออยู่ที่นั่น แล้วทั้งสามคนก็ได้ไปที่ร้านอาคาเฟ่ พอเข้าไปก็เจอกับพยาบาลที่เป็นแฟนกับเจ้าของร้านอยู่ด้วย และแล้วในทีนี้คนที่พระเอกสงสัยว่าจะเป็นเฉียวไป ก็ได้มารวมกันอยู่ทั้งหมดในร้าน พระเอกก็เลยทักหาเฉียวไปไป และรอดูว่าโทรศัพท์ของใครจะมีข้อความเด้งขึ้นมา ในทันใดนั้นชูลี่ก็ได้ลุกออกไปแล้วเชียวไปก็ได้ตอบกลับมาพระเอกก็พยายามมองหาว่าใครที่กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่พอลุกไปดูพยาบาลเธอก็กำลังเล่นเกมแต่เชียวไปก็ยังตอบกลับมาได้แล้วชูลี่ก็ได้กลับมาแต่ว่าคราวนี้เชากับลุกออกไปแทนพอเชาได้เดินออกไปข้อความจากเชียวไปก็ได้ทักมาทันทีพร้อมกับบอกว่าฉันเห็นคุณพอพระเอกหันไปดูเจ้าของร้านเขาก็กำลังคุยโทรศัพท์อยู่แล้วในทันใดนั้นเนี่ยพยาบาลก็ได้เดินออกไปจากร้านข้อความจากเชียวไปก็ยังคงส่งมาเรื่อยๆดูเหมือนว่าตอนนี้พระเอกจะเริ่มสับสนแล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นเชียวไป แล้วภาพก็ตัดไปที่วันต่อมานางเอกที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวพระเอกก็ได้เดินมาและขอนั่งด้วยแล้วทั้งสองคนก็ได้คุยกันพระเอกก็ถามนั่นถามนี่แล้วเขาก็ขอนัดเธอไปเที่ยวร้านอาหารในคืนนี้ทีแรกเนี่ยนางเอกก็เหมือนจะไม่อยากไปนะแต่พอหลังๆเธอก็ตอบตกลงพอทั้งสองกินข้าวกันเสร็จนางเอกก็ได้ขอตัวกลับส่วนพระเอกก็ได้นั่งยิ้มดีใจอยู่ที่โต๊ะแต่ว่าในทันใดนั้นข้อความจากเชียวไปก็ได้ทักมามันบอกว่าขอให้เป็นมื้อที่ดีกับฆาตกรแล้วเชียวไปมันก็ได้ส่งรูปที่ทั้งสองคนนั่งกินข้าวด้วยกันมาให้ซึ่งรูปนั้นมันถูกถ่ายมาจากข้างในร้านพอพระเอกเข้าไปถามพนักงานว่าเมื่อกี้ใครนั่งอยู่ตรงนั้นพนักงานก็บอกว่าน่าจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่แว่นอยู่พระเอกก็เลยรีบโทรไปหาชูลี่แล้วบอกให้เธอเปิดกล้อง แต่ว่าพอชูลี่เปิดกล้องมาเธอก็กำลังอาบน้ำเสร็จและอยู่ที่บ้านแล้วพระเอกก็ได้วางสายไป หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ตอนกลางคืนพระเอกกับนางเอกก็ได้มาที่ร้านอาหารตามนัดทั้งสองคนก็ได้คุยกันเรื่องเที่ยวต่างประเทศเพราะนางเอกอยากจะไปแต่ว่าเธอไม่มีโอกาสได้ไป ทั้งสองคนก็คุยกันไปเรื่อยๆจนได้เวลาที่จะต้องกลับแล้วพอเดินออกจากร้านมาพระเอกก็ได้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปส่งที่ถนนซานหยวนในทันใดนั้นนางเอกก็หยุดเดินแล้วบอกว่าแถวนั้นมันเป็นบ้านของเธอคุณรู้ได้ยังไงทั้งๆที่ฉันไม่เคยบอกแล้วพระเอกก็เลยเล่าความจริงทั้งหมดไปว่าเขาแอบดูเธอทุกวันและก็ได้ตกหลุมรักเธอพอพระเอกเล่าไปเรื่อยๆเธอก็เดินเข้ามากอดแต่ว่าในทันใดนั้นลูกน้องของนางเอกก็เข้ามาแล้วพาตัวนางเอกกลับไปเพราะแม่สั่งให้พาตัวเธอกลับ แล้วในวันต่อมาพระเอกก็ได้ไปหานางเอกที่ทำงานแต่ว่าวันนี้เธอกลับไม่มาเขาก็เลยตามไปหาที่บ้านแต่ว่าที่นั่นก็ไม่มีใครอยู่พระเอกก็เลยตัดสินใจไปที่ร้านกาแฟและถามเจ้าของร้านว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกทีแรกเจ้าของร้านก็บอกว่าคุณมาถามผิดคนแล้วแต่พระเอกก็ได้บอกว่าผมเห็นคุณไปสอดแนมที่บ้านหลังนั้นทุกวันเลยจนสุดท้ายเจ้าของร้านก็ยอมเล่าความจริงว่าเขาน่ะเป็นเพื่อนกับนางเอกพ่อของเขาและพ่อของเธอเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกัน ถ้านางเอกมีเรื่องไม่สบายใจอะไร ก็มักจะมาเล่าให้เขาฟัง และเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเธอ เจ้าของร้านกาแฟก็บอกพระเอกไปว่า อย่าไปยุ่งกับเธอจะดีกว่า แล้วพระเอกก็ได้ออกไปจากร้าน พอตกกลางคืน พระเอกก็ได้ปีนไปยังตึกที่กำลังก่อสร้าง แล้วเอาสเปรย์พ่นเป็นรูปผีเสื้อ เหมือนกับจะสื่อว่าเขาจะรออยู่ที่ร้านบัตเตอร์ไฟที่ทั้งสองเคยไปเที่ยวด้วยกัน และแล้วพระเอกก็ได้ไปรอนางเอกอยู่ที่นั่นทั้งคืน แต่ว่าก็ไร้วี่แววของเธอ จนเวลาได้ผ่านไป ในที่สุดนางเอกก็ได้เดินมา และเธอก็บอกว่า เธอไม่สามารถอยู่ในบ้านหลังนั้นได้อีกแล้ว และทั้งสองคนก็ได้เดินทางไปจากเมืองนี้ ซึ่งพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ได้เดินทางเปลี่ยนโรงแรมไปเรื่อยๆ โดยที่นางเอกเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด จนมีอยู่วันหนึ่งพระเอกได้เดินผ่านร้านขายมอเตอร์ไซค์ และเขาก็บอกว่าเขาอยากได้มัน แต่พอเช้าวันต่อมา นางเอกก็ได้ซื้อมันให้กับพระเอก และทั้งสองคนก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอีกโรงแรมหนึ่ง พอไปถึงที่นั่น ระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ เฉียวไปมันก็ได้ทักมาหาพระเอกอีกแล้ว มันได้บอกว่าให้พระเอกรีบกลับไป ไม่งั้นมันจะแจ้งความว่าเธอเป็นฆาตกร แล้วพระเอกเนี่ยก็เริ่มสงสัยขึ้นมา ว่านางเอกเอาเงินมาจากไหน ทั้งๆที่เธอไม่มีบัตรเครดิต แต่ว่านางเอกก็ไม่พอใจที่พระเอกถามแบบนี้ แล้วเธอก็เดินเข้าห้องไป พอนางเอกไม่อยู่ พระเอกก็ถามเฉียวไปไปว่ามันต้องการอะไร แล้วมันก็ตอบกลับมาว่า ถ้าพระเอกกลับไปแล้วจะรู้ว่ามันเป็นใคร แล้วพระเอกก็ได้ไปบอกนางเอกว่าเขาจะออกไปข้างนอก แล้วเขาก็ได้ขี่รถกลับไปที่เมืองเดิม แต่ว่าพอไปถึงก็ได้เจอกับลูกน้องของนางเอกที่กำลังออกตามหาเธออยู่ พวกมันได้ซ้อมพระเอก แล้วถามว่าเธออยู่ที่ไหน แต่พระเอกก็บอกไปว่าเขาไม่รู้ ทำให้พวกมันกลับไป แต่ในทันใดนั้นเฉียวไปก็ได้ทักมา พร้อมกับส่งคลิปที่มันกำลังขุดหลุมอยู่ ซึ่งสถานที่นั้นก็คือที่ที่นางเอกกับแม่เอาอะไรสักอย่างไปฝังไว้ เฉียวไปมันก็บอกพระเอกว่ามันจะรออยู่ที่นั่น และเมื่อพระเอกไปถึงมันก็ได้รีบวิ่งหนี ส่วนพระเอกเนี่ยก็สงสัยว่านางเอกเอาอะไรไปฝังไว้ เขาก็เลยขุดต่อ และในทันใดนั้นตำรวจก็ได้มาพร้อมกับนางเอกและแม่ของเธอ เพราะมีคนไปแจ้งความว่าทั้งสองคนเป็นฆาตกรและเอาศพมาฝังไว้ที่นี่ โดยที่พระเอกเป็นพยาน แต่ว่าพอขุดขึ้นมาข้างในนั้นมันไม่ใช่ศพของพ่อนางเอก แต่เป็นศพของเด็ก และหลังจากนั้นตำรวจก็ได้ปล่อยตัวนางเอกกับแม่ของเธอกลับบ้าน เพราะว่าศพนั้นเป็นศพของทารกที่ตายไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และมันถูกเก็บเอาไว้ในโรงพยาบาล แต่ว่ามีคนขโมยมันออกมา และก็กำลังเล่นตลกอะไรบางอย่างอยู่ พอพระเอกได้ยินว่าถูกขโมยออกมาจากโรงพยาบาล เขาก็ได้รีบวิ่งไปหาพยาบาลคนนั้น แล้วขู่ว่าเธอคือเฉียวไปใช่ไหม ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังทะเลาะกันอยู่ พระเอกก็ได้เห็นศพของอาเจียงที่เพิ่งจะเสียชีวิตไป แล้วเขาก็ได้ร้องไห้ออกมา แล้วพระเอกกับพยาบาลก็ได้มาคุยกัน พยาบาลก็ได้บอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ และเธอก็ไม่ใช่เฉียวไป แต่ว่าเธอเห็นในกล้องวงจรปิดและรู้ว่าใครขโมยศพเด็กออกมาเพียงแต่เธอพูดไม่ได้เพราะคนคนนั้นเป็นลูกของผอ.เมื่อได้ยินดังนั้นพระเอกก็ได้รีบวิ่งไปที่บ้านของนางเอกและก็ได้พบกับชูลี่ที่กำลังบังคับให้นางเอกสารภาพว่าเธอเป็นฆาตกรพอพระเอกถามชูลี่ว่าเธอต้องการอะไรชูลี่ก็เลยเล่าความจริงทุกอย่างให้ฟังว่าเธอนั้นรักพระเอกและได้วางแผนที่จะไปเที่ยวด้วยกันช่วงซัมเมอร์แต่ว่าพระเอกดันเกิดอุบัติเหตุและขาหักซะก่อนทำให้แผนของเธอต้องพังแล้วเธอก็ได้ติดตั้งแอป spy ไว้ในโทรศัพท์มือถือของพระเอกในตอนที่พระเอกเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปนางเอกที่บ้านเธอก็รู้ในทันทีว่าพระเอกจะต้องชอบผู้หญิงคนนี้แน่ๆเธอก็เลยให้เชาแอบติดตั้งกล้องจิ๋วไว้ในกล้องส่องอีกทีเพื่อที่ว่าพระเอกดูอะไรเธอก็จะสามารถเห็นด้วยแล้วเธอก็ได้เห็นนางเอกที่ฆ่าพ่อตัวเองเธอก็เลยวางแผนกับเชาและทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ทั้งสองคนได้รักกันเธอเจ็บทุกครั้งที่เห็นว่าพระเอกรักผู้หญิงคนนี้มากกว่าเธอและเธอก็คือเฉียวไปแต่ว่าในทันใดนั้นนางเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่าเธอไม่ได้ชอบพระเอกเธอก็แค่เบื่อแต่ไม่ได้ชอบเขาเลยแล้วนางเอกก็ได้รีบแย่งน้ำกรดจากมือของชูลี่แล้วเหวี่ยงมันไปโดนกับฝาผนังและในที่สุดชูลี่กับเชาก็ถูกตำรวจจับ ส่วนพระเอกกับนางเอกก็ได้คุยกันนางเอกก็ได้ถามว่าเขาเห็นเธอฆ่าพ่อใช่ไหมซึ่งเธอก็ยอมรับว่าเป็นคนฆ่าพ่อแล้วก็เอาศพไปโยนลงหน้าผาแล้วก็บอกกับพระเอกว่าอย่ามารักเธอเลยเพราะเธอคือฆาตกรแล้วนางเอกกับแม่ก็ขึ้นรถเพื่อไปที่ไหนสักแห่ง แต่ว่าพระเอกก็ยังขับรถตามนางเอกไปและพยายามบอกให้เธอกลับมากับเขาจนพระเอกเกิดเสียหลักรถล้มอีกครั้งซึ่งมันก็มาถึงบ้านที่นางเอกกำลังจะมาพอดีแต่ว่าในทันใดนั้นพ่อที่เหมือนว่าจะตายไปแล้วก็ได้ออกมาหานางเอกและถามกับเธอว่าผู้ชายคนนี้ใช่ไหมที่เธอกำลังรักอยู่แต่นางเอกก็ตอบกลับไปว่าเธอไม่ได้รักเพราะคุณไม่อนุญาตให้เธอรักใครแต่พ่อก็ตอบกลับไปว่าตอนนี้เขาอนุญาตแล้ว แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ถามนางเอกว่าพ่อของเธอตายแล้วไม่ใช่เหรอแล้วนางเอกก็ได้เล่าความจริงทุกอย่างให้พระเอกฟังว่าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่พ่อของเธอพ่อจริงๆของเธอตายไปแล้วพร้อมกับทิ้งหนี้ก้อนโตไว้ให้เธอและแม่ของเธออยากจะอยู่กันแบบสบายแม่ก็เลยยกเธอให้กับคุณเฉียเพราะมันจะทำให้ชีวิตของทั้งสองคนดีขึ้นแต่ว่าเธอไม่อยากให้คนอื่นรู้เพราะแม่และเธอจะเกิดความเสียหายก็เลยยอมใช้นามสกุลของคุณเฉีย เป็นยังไงล่ะจากพ่อกลายเป็นผัวซะงั้นส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นแม่กับสามีของเธอได้ทะเลาะกันเพราะลูกที่เพิ่งคลอดออกมาได้ตายไปแม่ก็เลยโมโหมากจนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ทำให้สามีของเธอผลักแม่จนล้มลงแล้วเธอก็ได้พาแม่ไปสงบสติอารมณ์ที่ในห้องจนแม่ได้สำนึกผิดและกลัวว่าคุณเฉียจะโกรธก็เลยสั่งให้นางเอกไปชงชาให้เขากิน แต่ในระหว่างที่เธอกำลังตัดใบชาอยู่ อาการป่วยของสามีก็กำเริบขึ้นมา ทำให้เธอต้องรีบเข้าไปช่วยทั้งๆที่ถือมีดอยู่ แล้วหลังจากนั้นเธอก็ได้ส่งตัวสามีไปรักษาที่อื่น ส่วนของเล่นของลูกที่เพิ่งจะตายไป เธอไม่อยากจะเห็นมันอีก เพราะมันจะทำให้คิดถึง ก็เลยเอามันไปฝังไว้ พอนางเอกเล่าจบ เธอก็ไล่ให้พระเอกกลับไป และบอกว่าอย่ามายุ่งกับเธออีก หลายวันต่อมา พระเอกก็ได้ไปร้านกาแฟนั้นอีกครั้ง ตอนนี้เจ้าของร้านกับพยาบาลคนนั้นก็ได้แต่งงานกันแล้ว และเขาก็ได้เอาจดหมายที่นางเอกฝากมาให้กับพระเอก ในจดหมายนั้นมีรูปสถานที่ต่างๆที่เธออยากไปเที่ยวอยู่ และตอนนี้เธอก็ได้ไปตามที่เธออยากไปแล้ว และพระเอกก็ได้ขี่รถจากไป